สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้มาพบกับพระพุทธรูปบุเงินสมัยล้านช้างกรุวัดพระธาตุพนม พระพุทธรูปบุเงินบุทองคำพระบุเงินหรือพระบุทองมักพบตามพระเจดีย์เก่าๆทางภาคอีสาน ก็จะพบที่พระธาตุพนมตามเจดีย์พระธาตุต่างๆเป็นศิลปะแบบล้านช้างหรือลาว ตามเจดีย์กุเก่าๆทางล้านช้างก็พบมากเช่นกัน และมีศิลปะงดงามมากที่สุดการทำพระบุเงินรวมถึงพระบุทองต้องนำเนื้อเงินมาตีแผ่ให้เป็นแผ่นบางๆตัดให้ได้ขนาดแล้วนำไปบุหุ้มกับหุ่นซึ่งทำด้วยดินขี้เลื่อยว่านและดอกไม้แห้ง โดยกดเนื้องานติดแนบกับหุ่น จากนั้นจึงใช้ค้อนตอกตัวตุ๊ตู่ลงไปทำเป็นลวดลายต่างๆพระบุเงินบุทองไม่ใช่พระแก้บน และการทำพระบุเงินบุทองนั้นคนโบราณสมัยนั้นไม่ใช่ต้องการประหยัดเนื้อโลหะเพราะสมัยก่อนนั้นโลหะยังมีมากและหาได้ง่าย หากแต่เป็นเพราะศรัทธาใครมีศรัทธามากจะลงทุนลงแรงมากต้องหาวัสดุต้องจ้างช่างมาคอยทำ กระบวนการกินเวลาการสร้าง นานพอสมควรนะครับ การทำพระบุเงินหรือบุทองคงจะนิยมทำกันในหมู่ชุมชนชั้นผู้มั่งคั่งในสมัยก่อน เมื่อแล้วเสร็จก็จะบรรจุลงกุอีกประการหนึ่งนั้น ว่านในหุ่นแกนกลางของพระบุ เป็นมงคลวัตถุศักดิ์สิทธิ์คนโบราณให้ความนับถือมาก บางชนิดใช้เป็นยาบางชนิดใช้เป็นเครื่องหอมบางชนิดใช้เป็นเครื่องรางของขลังบางชนิดก่อให้เกิดลาภผลการปลูกว่านของคนโบราณมีพิธีรีตองเวลาจะรดน้ำต้องเสกคาถากำกับตามชนิดของว่าน การขุดก็ต้องทำในวันเดือนต่างๆเช่น ข้างขึ้นข้างแรมหรือ วันงดเว้นการขุดก็ต้องปฏิบัติตามเวลาขุดก็มีพิธีเรียกขวัญ จึงค่อยๆขุดนำหัวว่านขึ้นมาว่านทำเป็นพิธีมงคลตามชื่อเรียกสมัยปัจจุบันซึ่งโบราณอาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่ง ได้แก่ ว่านแม่ทองใบสี่ทิศนกคุ้มนางล้อมมหาโชคมหาลาภล่างนาคชัยมงคลจันเสน่ห์จันแดงเสน่ห์จันขาวเสน่ห์จันมหาโพธิ์แสงอาทิตย์นางคุ้มสิงห์มโนลาเขียวหมื่นปีช้างพันเผือกนางกวักใบโพกวักโพใบกวักทองคำเจ้าน้อยมหาพรหมเพชรนารายณ์ เศรษฐีเรือนกลางเศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนในเศรษฐียอดทรัพย์พญามือเหล็กมหานิยมมหาเสน่ห์มหาเมฆกระแจะจันและไปยันใหญ่ขอบคุณที่ทุกท่านรับชม พบกันคลิปต่อไป เราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ กรุวัดพระธาตุพนมและอื่นๆอีกมากมายขอบคุณที่ทุกท่านรับชมมาจนถึงวินาทีนี้ ขอบคุณครับ